But who defines what's true?
On board the plane are President Vorshevsky and his daughter Elena. The Russian president is flying to Hamburg to negotiate a peace treaty with NATO delegates.
Truth is just a matter of perspective.
However, many Russians still blame America for the massacre at Zakhaev Airport.
The duty of every soldier is to protect the innocent, and sometimes that means preserving the lie of good and evil. That war isn't just natural selection played out on a grand scale.
But for now, it looks like the world may finally know peace.
อืมอร่อย
The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox.
อืมอืมอืม อืมอืม
All it takes is someone to light the match.
อร่อย
All teams report in. Team one, the President's office is secure. Team two, lower deck is clear.
อืม
Team three, forward cabin is secure.
เราเลย เล่น วันที่สาม เวลาสิบแปด
We land in Hamburg in two hours.
นาฬิกาสามสิบนาที
Team one remain with the President until touchdown.
สามสิบสามวิ อ่าก็สวัสดีครับ และนี่ก็คือเกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะ และผม Nesserker อยู่กับรายการ NSK TV นะ เว้ยคุ้มคุ้มเว้ยคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มนะคุ้มคุ้ม
What will you tell him?
รู้สึกอันนี้จะเป็นพ่อนะ อันนี้จะเป็นลูกมึงมึงไม่ต้องต่อยกูไหมวะ ไม่ทำอะไรวะ
Vasily. Hello, Mister President.
ประชุมไอ้รู้สึกห้องนี้เคยมานะ เราจะบุกมาทางนู้นนะ
Gentlemen, we have only two choices. Peace or war. Life or death. For the sake of our children, we must seek peace with the West. President, now is not the time to appease our enemies. We destroy our
ไม่สงสัยเหรอวะ
That's gunfire!
เฮ้ย
Hijackers are taking the plane! The cockpit's been breached! President, get down! Team three, status report!
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนมาคนมาวะ
Team three, report!
ใช่เราเหรอที่เล่นเป็น mission นั้นอะ
Code red! Repeat!
เฮ้ยใช่แล้ว โอเค โอ้ยรุนรุน ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ โอ้ยเหี้ยลอยได้เออ มึนมึนกระแทก ไปยิงไอสัตว์แม่งไอเหี้ยมึนชิบหายเลยยิงไงวะไอเหี้ย ไอสัตว์ โอ้ หลับ โอ้ย มึนเฟ้ย โอเคเราไปด้านนี้ต่ออ่าไปด้านขวานะแยกกัน เฮ้ย อ่าโอเคโอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้สัตว์อย่าอย่าหมุนนะเว้ยอย่าหมุนนะเว้ยกูยิงแทบไม่โดนเลยถ้าหมุน เอ้ยเราโม่ กระสุนกูหมด กูขอนี่แล้วกัน เฮ้ยเหี้ยค้าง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 โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนี่ แป๊บนึงแป๊บนึง ยิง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  เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ยเหี้ยไม่เหมือนกันไงวะสัตว์ เฮ้ยเหี้ยมึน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  ช่วยช่วยลูกสาวนะ ใครวะไม่รู้อะเฮ้ย เออรีบไปเลย follow follow มันต้องมีอะเอ้ยนั่นไงไอ้สัตว์ เอ้ยหมอบไว้หมอบไว้ โอ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วไอ้เหี้ยอีกแล้ว โอ้โหสองครึ่งไอ้เหี้ยสองท่อนโอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งเย็ดเข้ โอ้โห เราเป็นใครเอ่ย เอ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ยเหนื่อยวิ่งกันไม่ได้ อ่า ออกไปออกไปไป อ่าใครก็ได้อะ ยังไงกันแน่เนี่ย ไปไหนเอ่ย follow follow เฮ้ยไอ้เหี้ย ใส่แม็กอยู่ นั่น เดี๋ยวไปดีกว่า เฮ้ย เอาไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยเริ่มยิงกันยัง เฮ้ยยิงแล้วปาระเบิดไปแล้ววู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ยเอาไปไอ้เหี้ย follow follow มองไม่ค่อยออกเลยฮะ เรื่องสับสนไปเรื่อยแล้ว เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยจะตาย เอ้ยไอ้เหี้ยตายได้ไงวะ อืมยิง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  รู้สึกจะดีดมากเลยปืนน่ะ ต้องหาปืนอื่นใช้แล้วล่ะนะ อืมมืดด้วยแล้วมองแล้วไม่เห็นเลย อ่า เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์ อัดอัดอัด ฟอลโล่อะไรกูกำลังจะตาย รีบเก็บปืนไฟตรงข้ามดีกว่า เฮ้ยปืนนี้แหละปืนนี้แหละไอ้เหี้ยปืนนี้แหละ อืม โอเคตายไปแล้ว เรามาดักตรงนี้ดีกว่า ยิงยิง เฮ้ย ไอ้เหี้ยใครยิงกู มึงไอ้ไหม follow follow ดิ follow อ่ะ เฮ้ย อ่ากระสุนเติมมาให้เลย เดี๋ยวไปไป โอ้โห คุ้นคุ้นไว้เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ย โอเคได้กลับกันแล้ว เปิดประตู Open to door ไอ้ มาคารอส ยา เออ อือหือ เฮ้ยเฮียแม่ง
You know who I am.
Yes.
Then you know what I want.
You're insane.
Russia will take all of Europe,
อื ม
even if it must stand upon a pile of ashes. I want the launch codes, Mister President.
You'll never get them.
Every man has his weakness.
มาคารอสเฮียแม่ง อ๋อ ไอ้เชี่ยแม่งเจอมาคารอสละ โอเคจบกันไปกับ mission หนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกัน part ที่ห้าแล้วกันนะ
Looks like Makarov just played his